ทุกข์คือศัตรูหรือครูผู้สอน แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชาติปิทุกขา การเกิดเป็นทุกข์ เพราะทุกข์คือครูที่ทำให้เราได้เรียนรู้ ได้ฝึกใจ และเข้าใจความจริงของชีวิต พระองค์เองก็ทรงผ่านทุกข์ทั้งกายและใจ จนค้นพบหนทางดับทุกข์ และมอบปัญญานี้แก่ชาวโลก เราจึงเห็นชัดว่า ทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่เพื่อสอนเราให้เติบโต เมื่อเจอทุกข์ ลองถามใจว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไร เพราะเบื้องหลังความเจ็บปวด มักซ่อนบทเรียนล้ำค่าที่จะทำให้เรามีชีวิตที่แกร่งขึ้น ดังนั้น ทุกข์มีเพื่อให้เราเรียนรู้ และเพื่อให้เราพบหนทางแห่งความสุขที่แท้จริงในใจเราเอง ขอให้ธรรมะที่ได้ฟัง พาใจของทุกท่านให้สงบ อบอุ่น และมีพลังที่จะก้าวต่อไปในทุกๆวัน สวัสดีครับ